มาถึงนี่แล้วต้องกินให้ได้ค่ะต้องกินให้ได้นี่ มันจะจนได้ เจอแล้วค่ะเจอของที่จะต้องสอยมะม่วงแล้วค่ะ โอ้ยง่วงไหลพอหายอยากเนาะ พอหายอยากค่ะพอหายอยากพอแล้ว เลย เลย ลูกหน่อยๆดีละ นี่แน่ จริงๆมันลูกใหญ่ก็มีอยู่แต่ว่า มันอยู่สูงไป ไม้แหม่นมันสั่นโพด ต้องหาไม้แหม่น ปีนขึ้นก่อนค่ะปีนเล่นก่อน ปีนได้ปะน้อพี่น้องเอ้ย เอามะม่วงกินก่อนโอ้ยหนอแก้ง่วง พี่น้อง กำลังเป็นดอกก็มีนะคะ โอ้ยบักเขียบก็มีตัว ดูนะคะ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ พูนค่ะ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  จะทำยังไงดีเนาะ ง่วงนอนค่ะง่วงนอน ต้องหาวิธีจนได้ค่ะ เอ้ย ปีนแก้ง่วง กำลังเป็นดอกก็มีนะคะ โอ้ยบักเขียบก็มีตัว โอ้โห ถึงจะได้กินมะม่วงต้นนี้ ต้องหาค่ะต้องหาวิธีนะคะ จนได้ เจอแล้วค่ะเจอของที่จะต้องสอยมะม่วงแล้วค่ะ โอ้ยง่วงไหล หรือว่าไปหน้าบ้านดีวะไปดูข้างหน้าบ้านดีกว่าเนาะ นะคะเท่านี้ละค่ะเท่านี้ละค่ะเท่านี้ก็พอละ จนได้ เจอแล้วค่ะเจอของที่จะต้องสอยมะม่วงแล้วค่ะ โอ้ยง่วงไหล ลูกนิดเดียวก็เอาค่ะนี่ค่ะ น้ำดอกไม้ด้วยค่ะ ถึงไหมล่ะ โอ้ย ทำไมสูงอย่างนี้ นิดเดียวค่ะพี่น้องโอ้โห ถึงจะได้กินมะม่วงต้นนี้ ต้องหาค่ะต้องหาวิธีนะคะ ลูกนิดเดียวก็เอาค่ะนี่ค่ะ น้ำดอกไม้ด้วยค่ะ ได้แล้วค่ะสองมือเลยหน่อย ลูกนิดเดียวก็ต้องกินค่ะ ได้ไหมนี่ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เกินค่ะ เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว ต้องหาวิธี ได้แล้วค่ะสองมือเลยหน่อย ลูกนิดเดียวก็ต้องกินค่ะ มาถึงนี่แล้วต้องกินให้ได้ค่ะต้องกินให้ได้นี่ มันจะ ลูกน้อยๆนี่ละ นี่แน่ ปีนขึ้นก่อนค่ะปีนเล่นก่อน ปีนได้ปะน้อพี่น้องเอ้ย เอามะม่วงกินก่อนโอ้ยเนาะไม้สอยมันสั้นไป หน่อยๆก็พอค่ะ พอแก้ง่วงค่ะพอ เบิ่งเลยค่ะต้นมะม่วง จะได้กินไหมน้อ โอ้โห ถึงจะได้กินมะม่วงต้นนี้ ต้องหาค่ะต้องหาวิธีนะคะ โอ้โห ถึงจะได้กินมะม่วงต้นนี้ ต้องหาค่ะต้องหาวิธีนะคะ ถึงไหมล่ะ โอ้ย ทำไมสูงอย่างนี้ นิดเดียวค่ะพี่น้อง หรือว่าไปหน้าบ้านดีวะไปดูข้างหน้าบ้านดีกว่าเนาะ นะคะเท่านี้ละค่ะเท่านี้ละค่ะเท่านี้ก็พอละ ปีนขึ้นก่อนค่ะปีนเล่นก่อน ปีนได้ปะน้อพี่น้องเอ้ย เอามะม่วงกินก่อนโอ้ยเนาะ ปีนขึ้นก่อนค่ะปีนเล่นก่อน ปีนได้ปะน้อพี่น้องเอ้ย เอามะม่วงกินก่อนโอ้ยเนาะ ลูกนิดเดียวก็เอาค่ะนี่ค่ะ น้ำดอกไม้ด้วยค่ะ อุ๊ยมีอยู่ค่ะมีลูกอยู่มีลูกอยู่จะทำยังไงเนาะถึงจะได้กินนี่ค่ะ เห็นอยู่ค่ะเห็นลูกอยู่ ไม้สอยมันสั้นไป หน่อยๆก็พอค่ะ พอแก้ง่วงค่ะพอ ลูกหน่อยๆนี่ละ นี่แน่ เบิ่งเลยค่ะต้นมะม่วง จะได้กินไหมเนาะ ลูกน้อยๆนี่ละ นี่แน่ ดูนะคะ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ พูนค่ะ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  จะทำยังไงดีเนาะแก้ง่วง กำลังเป็นดอกก็มีนะคะ โอ้ยบักเขียบก็มีตัวมันเฉียงไปละ โอ้ย ทำไมสูงอย่างนี้ นิดเดียวค่ะพี่น้อง โอ้ยจะทำยังไงนี่จะได้กิน พี่น้องเอ้ยง่วงเลย ไม้สอยมันสั้นไป หน่อยๆก็พอค่ะ พอแค่ง่วงค่ะพอ จริงๆมันลูกใหญ่ก็มีอยู่แต่ว่า มันอยู่สูงไป ไม้แหม่นมันสั่นโพด ต้องหาไม้แหม่น ดูนะคะ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ พูนค่ะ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  จะทำยังไงดีเนาะ ง่วงนอนค่ะง่วงนอน ต้องหาวิธีจนได้ค่ะ ปีน มาถึงนี่แล้วต้องกินให้ได้ค่ะต้องกินให้ได้นี่ มันจะ เบิ่งเลยค่ะต้นมะม่วง จะได้กินไหมเนาะ ปีนขึ้นก่อนค่ะปีนเล่นก่อน ปีนได้ปะเนาะพี่น้องเอ้ย เอามะม่วงกินก่อนโอ้ยเนาะ เอาลูกหน่อยๆดีละ นี่แน่ ได้ไหมนี่ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ วันนี้รู้สึกอยากกินเปรี้ยวมากค่ะอยากกินของเปรี้ยวค่ะจะไปหามะม่วงสักหน่อยนึงนะคะ มันง่วงนอนซะเหลือเกิน ง่วงนอนค่ะง่วงนอน ต้องหาวิธีจนได้ค่ะ ปีนซะแล้วบัดนี้ ต้องปีนรั้ว ง่วงนอนค่ะง่วงนอน ต้องหาวิธีจนได้ค่ะ ปีนเลย ได้ไหมนี่ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จนได้ เจอแล้วค่ะ เจอของที่จะต้องสอยมะม่วงแล้วค่ะ โอ้ยง่วงไหล จริงๆมันลูกใหญ่ก็มีอยู่แต่ว่า มันอยู่สูงไป ไม้แหม่นมันสั่นโพด ต้องหาไม้แหม่น ไม้สอยมันสั้นไป หน่อยๆก็พอค่ะ พอแค่ง่วงค่ะพอ มาถึงนี่แล้วต้องกินให้ได้ค่ะต้องกินให้ได้ มันจะโอ้ยจะทำยังไงนี่จะได้กิน พี่น้องเอ้ยง่วงเลย ได้แล้วค่ะสองมือเลยหน่อย ลูกนิดเดียวก็ต้องกินค่ะ ดูนะคะ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ พูนค่ะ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  จะทำยังไงดีเนาะโอ้ยจะทำยังไงนี่จะได้กิน พี่น้องเอ้ยง่วงก็หายอยากเนาะ